สวยมาก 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 เออ สวยมาก สวยมาก เออ
สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้พังน้องขวัญ Family นะคะ จะยกเสาบ้านจ้า ในเส้นไหว้จ้า ของน้องขวัญนะคะ นี่นะคะ วันนี้ก็ช่างไม้ก็ได้ขึ้นหลังคาแล้วนะคะ ขึ้นหลังคาโรงช้างน้องขวัญแล้วนะคะ นี่นะคะ วันนี้มีช่างสามสี่ ช่างสองคนนะคะ แล้วก็ลูกมืออีกสองคนนะคะ บ้านของน้องขวัญขึ้นหลังคาแล้วนะคะ หลังคาสีครีมค่ะ ขึ้นหลังคาเสร็จก็จะทาสีนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้พ่อ FC ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ช่างไม้นะคะ ช่างไม้อยู่บนยอด <laughs> เหล็ก อยู่กับใส่หลังคาบ้านน้องขวัญอยู่นะคะ นี่นะคะ ก็เมื่อกี้ก็กำลังมาจากเมืองนะคะ ก็เลยกำลังมาถ่ายเป็นคลิปวิดีโอให้พ่อใจบุญแม่ใจบุญได้ชมนะคะ ที่เมตตาน้องขวัญนะคะ ก็ขอขอบคุณมากค่ะ ที่เมตตาน้องขวัญนะคะ นี่นะคะ ขึ้นหลังคาแล้วจ้า ขึ้นหลังคาให้น้องขวัญแล้วนะคะ จำนวนหกเสานะคะ เดี๋ยวช่างขึ้นหลังคาเสร็จก็จะได้ทาสีเสานะคะ นี่นะคะ พ่อควาญก็มาดูงานนะคะ มาดูงาน ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ ขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจกับพ่อควานแม่ควานนะคะก็ขอขอบคุณมากๆค่ะที่
ไปถ่ายไป
สวัสดีจ้าวันนี้นะคะมาถ่ายทอดสด
ปิดแปะๆนะมั่วเหมยเลย
มันดูตรงนี้มันเห็นไง
ปิดทำไม
ถ่ายทอดสดบ้านน้องขวัญนะคะที่พ่อกับแม่
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
FC นะคะได้
FC และทุกท่านในช่องนั่นเลยนะครับฝากกดไลค์
สมทบทุนให้น้องนะคะสร้างบ้านให้น้องขวัญนะคะตอนนี้
ติดตามให้ผมด้วยนะครับในช่องนลิน
ก็ ช่างไม้กับช่าง
นลินทาง นลินนะป้า
ตาเบิ้มนะคะ ตอนนี้ก็ ใส่หลังคาได้ข้างหนึ่งแล้วนะคะจากต่อจากเมื่อวานนะคะคุณแม่ กับคุณพ่อคะ อันนี้ก็ มาจากวันเกิดน้องบัวบานเสร็จแล้วก็มาไลฟ์ วิดีโอ
ในช่องต่อนะคะ
ช่อง ต่อนะคะในช่องของน้องขวัญนะคะให้ ของน้องขวัญนะคะได้ให้แม่กับ คุณพ่อได้ดูนะคะ นี่นะคะตอนนี้ก็ได้หลังคาข้างหนึ่งแล้วกำลัง
คุณแม่ก็พ่อของ
เชื่อมเหล็กต่อโครงสร้างข้างล่างนะคะให้ ยึดความมั่นคงนะคะก็อาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะคุณพ่อคะคุณแม่คะ นี่นะคะ ขอบคุณนะคะที่เมตตาน้องขวัญนะคะนี่นะคะบ้านก็เป็นรูปร่างแล้วนะคะ รูปร่างแล้วแต่ว่ายังเหลืออีกด้านหนึ่งนะคะตอนนี้ก็ เสริมเหล็กเพื่อความ แข็ง